มาแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเท่มาก
เสียงเท่มาก
เออ
เสียงเท่มาก
เออ
เฮ้ยเท่มาก
ดูท่าเต้นดิ
แบบเท่ๆคูลๆเนาะไม่ได้ขยับตัวเยอะ แต่อันเนี้ยเยอะ
มาแล้ว
แต่อันเนี้ยเยอะ อันนี้โหดเลยค่ะ
โอ้
โอ้
ว้าว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับรายการ
ฮันโน
Hanno Reaction
reaction เย่
comeback กับวงที่เพิ่งเดบิวต์ใหม่
อ่า
แล้วที่ว้าวก่อนก็คือ ให้เดาว่าว้าวว้าวอะไร มันว้าวจริงๆนะ
มันว้าว
ยังไง เดบิวต์ใหม่
สมาชิกเหรอ
สมาชิกเป็นอะไร
เป็นผสม
ใช่ เป็นเป็นวงระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในวงเดียวกันใช่
หรอ
ผู้ชายสองผู้หญิงสาม
ว้าวห้าคน
อันนี้คือน่าสนใจมากเนาะไม่มีนะ
ใช่
ใช่ใช่แบบ
ไม่มีเลย
หนึ่งในนั้นผู้ชายหนึ่งในนั้นเป็นนางเป็นนายแบบ
อืม
ผู้ชายอีกคนนึงเป็น trainee A ที่เคย train อยู่กับ
อ่า
Big Hit
ว้าว
ใช่ที่เคยเรียนกับน้องยอดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็มีหลานซัมซุงคนนึง
หรอ
หลานซัมซุงเครือญาติโดยแท้จริง
ว้าว
เลย
จริงๆ แล้วก็มี
ข้อมูลแน่นนะเนี่ย
ไบลี่ไบลี่ที่เป็นนักเต้นมาก่อน choreography ให้ เอส เอ็ม
หรอ
ใช่ค่ะ เอสเอ็ม Entertainment
คือเขามาเดวงนี้หรอ
มาเดกับ วาย จี Entertainment หรือค่ายลูก
หรอ
The Black Label
ว้าว
ว้าว
แต่อีกคนนึงมาจากรายการ Are You Next ที่เกือบจะได้เป็นเป็นสมาชิกแล้วแหละแต่ออกไปก่อน
เออ
Like this magnetic you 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 you
อ๋อ
เออ
นี่คือการผสมผสานที่
เนอะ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 
ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้
มีแต่ มีแต่แบบ
มีแต่ประสบการณ์แน่นมาแล้วอะ
เออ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 
ใช่ ใช่
ว้าว
ใช่
น่าติดตามมากคือคือมันน่าสนใจตั้งแต่รู้ว่าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงในวงเดียวกันแล้ว
ว้าว อ่าใช่
อืม
มันจะเป็นผลงานยังไงเนาะ
ใช่
เพราะว่านี่ไม่เคยติดตามเคป๊อปใช่ไหมก็เลยไม่รู้
อันเนี้ยแหละ ไม่เคยใช่
อืมเพิ่งมาเข้าวงการนะคนนี้
แบบแทบจะไม่มีเลยป่ะแบบน้อยมากมากๆเลยอ่ะ
จริงๆที่เคยรู้จักก็คือมีวงการ์ดที่มีผู้ชายสองหญิงสองแต่ก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะวงก็ยุบไปแล้วอืม
อืม
อืม
ต่อไปเป็นของ ว าย จี The Black บ้างว่าเขาจะมายังไง
ก็มากับวงที่ชื่อว่า All Day Project
All Day Project มาฟังทั้งสองเพลงเลยวันนี้
อืม
Performance กับ เอ็ม วี ด้วย
ว้าว
ว้าว
อันนี้คือแบบยังไม่เคยดูไม่เคยได้ยินคือเพิ่งมารู้เลยวันนี้
อืม
อืม
ใช่คือเซอร์ไพรส์มากนี่คือจะเป็นการ react แบบสด
อืมสุดยอด อันนี้ก็รู้มาก่อนว่าจะมีอันนี้ แต่ว่ายังไม่ได้มาดูมารอดูพร้อมกันตอนนี้
ๆอ่า
อืมใช่
ใช่ น่าตื่นเต้นคืออย่างหนึ่งที่คาดหวังนะ คือมันต้องมีท่าเต้นที่มันแบบยูนิเซ็กซ์ที่ทุกคนเต้นได้ทั้งชายทั้งหญิง
ใช่ที่จริงเออทั้งชายทั้งหญิงพอมันรวมกันเนาะ
จะทำถึงไหม
อืม
ไปดูกัน
ว้าว
โอเค
เพลงนี้คือเพลง
ไปเลยจ้า
Famous
เพมัส
เปิดมากับลูกตาอะไรอะตึก
ว้าว
อะไรอ่ะ
โอ้มีความนึกถึงสมัยก่อนมาก
รถเหรออุ๊ยสวยมาก
นี่คนนี้ที่เคยอยู่วงไอริส
เหรอ
นี่หลานซัมซุง
เหรอ
โอ้
โอ้ my god
อุ้ย
เมื่อกี้ขี่ม้าเหรอ
โอ้ยดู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 เขาเปลี่ยนตัดต่อแบบ
โห
นี่ choreography
อุ้ย
อันนี้คือโอ้โห
มาก่อน
อุ๊ยเท่มาก เท่มาก เท่อะ
We and even famous ว้าว
อันนี้อันนี้คือใครอ่ะ
อุ้ยเท่มาก
ทาซานนายแบบ
เหรอ
ทาซาน
ว้าว
โอ้เท่มาก
นี่
โอ้ คนนี้ก็สวย
สวยเนาะ
มันเจ๋งอ่ะ แล้วดูการ เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนการตัดต่อ oh my god
โอ้ยอันนี้ลิฟต์เหรอหรือว่าอะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ล้ำมาก
โคตรเท่เลยอ่ะที่รู้ๆคือโคตรเท่วู้มาแล้วมาแล้ว
V N A famous
มาแล้ว
นี่
ว้าวเออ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 
แล้วบีดเปลี่ยนเลยอ่ะ กีตาร์ปะ
โอ้โห เฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งอ่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยดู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 ว้าว
โคตรแฟชั่นเลยว่ะ
จริงจริง แล้วเพลงติดหูมาก
หล่ออะ
เนี่ยคนนี้เป็นไทเทนีเก่าเทนีเอ
อ่าดูออกอยู่
โอ้เพลงติดหูนะเนี่ย
กลมกลืนมากยูนิเซ็กซ์สุด
เท่มากอ่ะ
โอ้ my god
ผู้หญิงก็เท่มากแบบ
โอ้โอ้
เออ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 
ๆเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
โอ มันมีท่อนแบบ
เท่มากเท่แบบโอ้โห
เท่มากเท่มาก โอ
เออ้ โอ้โห
อุ้ยชอบอ่ะชอบมาก
ตบมือ ตบมือสิ วู
เจ๋งอ่ะ
้
อุ้ย
ดูไม่ทันเลยเมื่อกี้
เออมันเร็วเนาะ
เออ
transition อะไรมันเร็วมากเลยนะ
เออใช่ใช่แบบ
ว้าวไหม
ต้องดูอีกรอบอะ
ว้าว
ว้าวไหม
ว้าวมาก
เมื่อกี้กำลังอึ้งอยู่
อีกรอบเป็น performance แล้วกัน
อ่
โอเค
เอ
า
ไม่
อ
เออเออเออพอน่าดู
ที่สำคัญนะ ชอบเพลงมากไม่รู้อะไรแต่ติดหู We ain't even famous ต้นเดิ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 นติดหูมาก
เออเออ โอ้ my god
แล้วถ้าเรื่องเสียงอะเคมีเสียงมันเข้ากันนะ
เท่ผู้หญิง
มันเนียนทางผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเสียงเท่เนาะ
ใช่ผู้ชายก็เสียงเท่
เออ
คือมันเป็นท่อนที่ผู้ชายร้องกับผู้หญิงร้องสลับกันได้อะ
กำลังคิดอยู่ว่าเพลงที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะจะแบบเป็นเพลงแนวไหน
อืม
พอทำเป็นออกมาแนวนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบอ๋อคือ เพลงเดบิวต์เขาจะทำให้แบบว่า วงนี้ดูเท่ไปเลยก็คือผู้หญิงก็คือเท่ด้วย
ขายเท่ อืมอืม
แล้วผู้ชายก็คือคือเท่อยู่แล้วความเป็นผู้ชาย แต่ผู้หญิงคือแบบเท่ถึงอ่ะ
อืม
ทำถึงอะ
อืม
จริงถึงถึงมาก
แกแบบ เท่เท่าผู้ชายอ่ะ
ใช่ จริงอันเนี้ยเจ๋งมากชอบมากแต่ว่าอยากคือมันยังเห็นท่าเต้นไม่ชัดใช่ไหมมันมีท่าเต้นแหละแต่ยังเห็นไม่ชัดแต่มันมี
เออ อ่ะอ่ะ
performance ใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่า
แต่ว่าแบบ
นี่นี่อยากดูท่าเต้นเพราะว่าใน M เอ็ม วี นี่แทบจะแบบไม่มีท่าเต้นมีแต่จะแบบตัดต่อแบบโชว์กราฟิกดูโอ้
อืม
อืม
อืมแต่แต่กราฟิกอ่ะอืม
โหอะไรที่แบบ ล้ำเวอร์เวอร์เวอร์
ล้ำมากมันให้ความรู้สึกเหมือนอาจจะเหมือนแบบ feel feel สมัยก่อนที่ทำเอฟเฟกต์ เอ็ม วี อย่างเงี้ยเยอะป่ะแต่มันทำให้ให้ดูดูแบบ
อืม
ไม่เชยอ่ะดู modern ขึ้นดูดีขึ้นอ่ะ
เออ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 
อืม
นะ
เออ
มันเจ๋งอ่ะชอบอ่ะเท่มากเท่มากๆเท่มาก
ชอบรถคันนั้นมากเลยแบบ เป็นรถที่เท่มาก
จริงแต่ว่า character ผู้ชายสองคนอ่ะจำได้เลยนะ
ใช่
ว่ามันมันชัดเจนมากเลยนะ
ไม่เหมือนกันเลยแบบต่างกันมาก
อืม
แต่หล่อทั้งคู่
<laughs> แต่ผู้หญิงยังเห็นไม่ค่อยชัดมัน
เออ
มีมีคนหนึ่งที่ฉันว่าสวย
เออคนแรกก็สวยคนที่สองก็ที่ลงลิฟต์
แต่หน้ายู unique แบบเออหน้าตาดีหมดทั้งวงเลยนะแบบว่า
เออ ใช่ใช่
แต่มันจะมีคนที่แบบหน้าหมวยๆเนาะคนนั้นรู้สึกว่าแบบเออหมวยอินเตอร์
เหมือนเป็น feel แก๊งคนรวยในเกาหลี
เออแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เป็นหลานซัมซุงแล้วอันนั้นก็แบบดูแบบดูเชิดดูหน้า
โอ้
fierce หน้าเก๋
หน้าเก๋
ตัวแรงตัวแรง
เออ
เออ
แต่ว่าอีกสองคนยังยังจำหน้าไม่ได้ยังแยกหน้าไม่ออกเหมือนมันเห็นไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวไปดู performance ดีกว่า
อืม อืมไปดู
ถ้าใครเคยดูเรื่อง
น่าจะเห็นหน้าชัด
The Glory นะฮะ ใช่เลย
อ่า มันเป็นแก๊งห้าคนพอดีใช่ไหม
ใช่ห้าคนพอดีเลย
มันคล้ายๆมันมันแยก
หรอ
ผู้ชายสองด้วยปะ
character ใช่
ผู้ชายสองผู้หญิงสามอย่างเงี้ย่
ใช ใช่ใช่ใช่
แก๊งนี้แหละเฉลยเลย
แก๊งคนรวยที่แท้ทรู
ใช่
นี่แหละแก๊งนี้แหละ
แอน
อันนี้คืออัน
เอ
นี่
นี้
นี่อ่ะ
ฮาซานเออคนเนี้ยจำได้ชัดมากเบลลี่
เบลลี่อูซาน
วูซาน
ยองซอ
ยง ยง อะไรนะยงโซ
อุ้ยหรือว่าเขาหน้าแอบคล้าย
ฮุซิโอ
ยองซอ
ยงโซ
ขอดูหน้าชัดๆก่อนแบบ
โอ้
โอ้โห
แต่เพลงมันว้าวนะชอบเพลง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ยองซอ
ยงโซ
พี่ยองซอ้
โอ เนี่ยมันคือความใหม่อ่ะ
แอนนี่
ว้าว
เออเท่เนาะ
เท่มาก ผู้ชายผู้หญิงรวมเป็นกลุ่มแบบ
เออ
โอ้ยคนนี้เท่ คนนี้เท่มาก
เออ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 
ว้า ว โอ้โอ้
เออ
ว้าว เออ เท่เท่มากเท่มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว่ะ เฮ้ยมันเข้าอ่ะ
เนี่ยคนนี้ที่ฉันบอกว่านางสวยอ่ะตัวแม่อ่ะ
มันกลมกลืนจังเลยเนาะ
ว้าว โอ้เนี่ย
เออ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 
คนเนี้ยเท่มากอืม
เนาะเนาะเนาะ
ใช่ใช่คน
รู้สึกเล่นหน้าเก่งอ่ะ
เออเออเออ
เฮ้ยอยากเอามือไปใส่ผมให้จัง
อ่าเออ
มาแล้วมาแล้ว
บีดเปลี่ยน ว้าว มันเข้ากันมากเลยอ่ะ
ขนลุกเลยอะ
โอ้แบบเหมือนเขา
ทำดีอะ
เหมือนเขาออกมาคนนึงแล้วเขาก็มาเต้นแบบเป็นคนเป็นคนเป็นคนอ่ะ
ใช่
เออ
나쁜 아이는 아니어도 또 들이받으며 we break it.
เออเออ
เกต
inner เนาะ
I just face it.
เนี่ยมันมันเล่นอะไรอย่างงี้ได้อะเนาะ
อ่าอ่า
มันเท่อะ
시선들은 날 따라와 but we ain't even famous.
โอ้
เออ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  ตอนสุดท้ายเหมือนเขากันเต้นแบบเท่ๆคูลๆเนาะไม่ได้ขยับตัวเยอะแต่อันเนี้ยเยอะ
มาแล้
ว้าว
ว
แต่อันเนี้ยเยอะอันนี้โหดเลยค่ะ
โอ้
โอ้
ว้าว
โอ้ my god
ว้าว
เซอร์ไพรส์มาก
โอ้ยคนนี้ก็สวยนี่ก็โคตรเท่เลย
โอ้โหเท่จัด
วีน
นี
เท่จัง
famous
่
ทุกท่วงท่าเป็นการถ่ายแบบ
อันนี้ อันนี้รู้สึกว่ามาเวตลก
คนนี้เท่มากเลย
ทุกท่วงท่าของทาซานคือการถ่ายแบบ
อุ้ย อืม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 
อืม
อุ้ยเท่มาก
แต่มีแววขายขำนะมีคนนึง
อูชานเหรอ
มีคนหนึ่ง
เป็น
มีคนหนึ่งมีแววมาขายขำ
โอ้
หุยเจ๋งอ่ะ
จริง
จริง
ตอนแรกเพิ่งพูดไปว่าเหมือนดูเขาแบบดูเหมือนขยับกันน้อยๆเนาะดูเหมือนเท่ๆหลังจากนั้นมาแบบปังปังปังกระโดดออกมา
อ่าอ่าอ่า ปังปังปัง เออแต่มัน feel คล้ายๆแบบโชว์เนาะแบบที่พี่บอกว่ายังไม่ได้เห็นเต้นแบบพร้อมกันที่เป็น
โห
ผ้าเดียวกันเท่าไหร่แต่มันก็เป็นเหมือนทีมอะเต้นแบบเป็น
อ่าอ่าอ่า เออ
อืมเป็นโชว์
ทีมเป็น
เออ
เป็นอะไรใหม่
โชว์
เออเป็นโชว์
ๆ
ใช่
เป็นเป็น part ของแต่ละคน
ยิ่งความใหม่ก็คือแบบผู้หญิงผู้ชายอ่ะเออมันขนลุกอ่ะ
ใหม่ตั้งแต่แรกแล้วอะแล้วมัน ทำให้มีลูกเล่นเยอะอะเห็นไหมเขาจับคู่กันจับคู่เต้นแบบผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงอีกเออ
เออเออเออใช่
แล้วผู้หญิงก็มาร้อง
ใช
อะไรอย่างนี้
เอ่อ
เออมันแปลกใหม่
แล้ว
แล้วตอน
มากเลยอะ
เท้า
ที่คิดว่าตอนแรกแบบว่าที่เขาเดมากันห้าคนผู้ชายต้องอยู่สองคนนี้ตลอดเหรอแล้วพอผู้ชายมาอยู่คนตรงกลางบ้างผู้ชายอีกคนนึงไปอยู่ฝั่งนั้นบ้างอะ
อืม
เออเออ
ก็ดูแบบไม่ได้
ก็ดูเนียน
เออ
ไม่ติด
ไม่ได้
เออ
อะไรเลย
ดูแบบอุ๊ยต้องยินแบบว่าผู้ชายสองตรงอย่างนี้อย่างเดียว
เออเออ
ใช่
เออ
มองดูว่าเป็นทีมอ่ะมันมันคือว่าถือว่า
เออ
มันดูกลมกลืนเนาะ
เคมีเข้ากันดีมากเลยนะ อืมผู้หญิงก็
สุดๆอะ
ผู้หญิงก็คือเท่ทุกคนอ่ะ
ใช่แบบมี character ไม่ซ้ำกันเลยเว้ย
จริง
สามคนอะ
โดยเฉพาะคนชื่ออะไรนะคนที่แบบผมปิดปิดนิดนึงมีหางม้าใช่
จริงใช่ไหมที่พี่บอกว่าอยากออกงาน
เบลลี่
ใช่ใช่ เบลลี่เหรอ
เออคนนั้นก็ดูเท่นะ energy ถึง
คนนั้นอะ
เป็น choreography ไงให้เอส
เต้น อืมแล้วฉากเต้นโซโล่ตอนท้ายๆ
เอ็ม
เออเออตอนสุดท้ายคือแบบ
เดียว โอ้โห
ปึ้
ก้มตัวทาซานโดดมาปั้งเออเท่มาก
ง เออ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 อันนั้นอันนี้ดี
จริงจริงจริง
ฉากนั้นคือว้าวมาก
ว้าวจริงๆ
จริง อุ้ยมันเจ๋ง
อืม
คือว้าวตั้งแต่ฉากที่แบบคือมันจะมีท่อนแรกๆที่เขาออกมาเป็นทีละคนอ่ะ
มากเลย อืมอืมอืม
คือว้าวตั้งแต่ท่อนแรกที่นางเดินออกมาแล้วแล้วพีมก็พูดว่าแบบเท่มาก
จำได้นะแบบจำได้ชัดเลยว่าเออคนเนี้ย
เท่มากเออ
อืม เบลลี่เนาะ
อืม
คนคนแรกคือแอนนี่
เออ
แอนนี่
อ่า
แอนนี่ฉันเออคนนี้แหละที่ฉันบอกว่าหน้าเก๋
เป็นหลานซัมซุง
สวยนะสวยเหมือนเป็นดาราได้เลยอะ
เออหน้าแบบ หน้าดูเก๋ๆดูแบบ fierce ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
นางอ่ะ
เสียงเขาก็นุ่มนะเสียงนางจะแบบตอนนางแรปคืออยากฟังเขาร้องเพลงกันเว้ยอันนี้ดูเหมือนจะเป็นแบบ
อืม อืมอืมอืม อุ้ยแต่ว่ามันมันก็เจ๋งนะเพลงอ่ะ
เจ๋ง
เจ๋งมากมันมันจำมันติดหูมากเลย
อ่าอ่าใช่ใช่
We ain't even famous
เดบิวต์ไงเพิ่งเดบิวต์ไงมันยังแบบเอออะไรยังไม่ครบแต่ก็มาขนาดนี้แบบปู
อืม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  เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
แต่
้
น่าจะมีออกมาให้ดูเรื่อย
ก็ ถือว่าก็เดบิวต์ก็เดบิวต์ได้ดีนะเน้นโชว์แต่ละคนไงใช่ไหมล่ะถ้าเป็นความเดบิวต์อะ
ๆอ่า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  อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
อืม เดี๋ยวมาดูอีกอันว่ามันจะแตกต่างไหม
เดบิวต์เดบิวต์
ใช่
อีกคนนึงก็สวยนะแบบคนที่บอกว่าหมวยอินเตอร์อ่ะคนนั้นก็ดูแบบบริหารเสน่ห์ได้เลิศมาก
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ชื่ออะไรนะ
อืม ชื่อ ยงซอ ยองซอยองซอ
ยง ยงยงซอยงซอ
ใช่มันไม่ได้เขียนเป็นภาษาเกาหลีก็เลยไม่รู้อ่านยังไง
เออเป็นเป็นภาษาอังกฤษแทนใช่ไหม
เขียนเป็นภาษาอะไร เออ
เหมือนฉากถ้าเป็นใน เอ็ม วี มันจะมีฉากจำที่ฉันรู้สึกว่าแบบอุ๊ย
ฉากลงลิฟต์เหรอ
อุ๊ยทำไมคนนี้ดูแบบสวยจังอะไรอย่างเงี้ย
จากเสื้อสีม่วงลงลิฟต์อะเหรอ
เออ
เออน่าน่าจะใช่มั้งเพราะว่ามันจะเป็นตอนนั้นหน้านางชัดอะไรชัดแล้วมันจะแบบเห็นแบบแล้วนางก็จะ act ใส่กล้องอาศัยอะไรใช่ป่ะเอ้ยคนนี้หมวยอินเตอร์มากแล้วดูแบบถ้าเป็น
อ่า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 
high school ก็เหมือนแบบเป็นหมวยหมวยอินเตอร์ที่อยู่ใน high school ที่เต็มไปด้วยฝรั่งเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
ว้า ว
นางนางดูแบบให้ energy ประมาณนั้น
ว้าว มองแบบ
แต่แก๊งนี้ดีมากนะ
เออ
ดีจริง
เปิดมาดีมากๆเลยนะ
แล้วสุดหล่อขาเขาก็สุดหล่อขาเขาดูแบบขายขำดูขาย
<laughs>
ๆ วายจี
ขำ
เล่นเกมเป็นเนาะ
อ่ะ
ว าย จี The Back อะไรเงี้ยโอ้โห
เฮ้ยเจ๋ง
สุดยอดจริง
อันนี้คือเพลงแรก
ตาม
ๆเพลงแรกมันมีอีกเพลงนึง
แล้วก็ มีมาแล้ว
ใช่แต่เป็น performance
อืม
หรอ
ใช่
แอล เอ็ม วี ก็ ก็
มันเป็น performance ทั้งสองอันเลย
อ๋อ อ๋อ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูแถมอีกอันนึงก็คือเป็นในของสตูดิโอชุมที่เขาชอบที่เขาชอบมา
อืม
แสดงกันอะไรอย่างงี้มาเป็นเพลง
วีเคน
Wicked ว้าว
อุ้ย เจ๋ง
โอ้โหเอียงอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ ALLDAY PROJECT ว้าว
เออเอออันนี้
เออเท่มาก
อันนี้มาเต้นด้วยกันแหละ
ใช่ ว้าว อุ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเท่มาก
เสียงเท่มาก
เออ
เสียงเท่มาก
เออ
เฮ้ยเท่มาก
ดูท่าเต้นดิ
โอ้ว้าว เออ อันนี้คือแอนนี่ใช่ไหม
ใช่
ฮะ
อุ้ยดูฉากก็เท่อะไรก็เท่
โอ้โหแล้วบีด
ชุดอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยเปลี่ยนผู้ชายเนียนมาก
เสียงหล่อมาก
เออจริงเสียงหล่อมากเสียงเท่มาก
เนี่ยคนเนี้ยชอบคนเนี้ย
โอ้ย inner
ดูหน้าเขาแบบจริงแก inner ถึงอ่ะดูด้านดูหน้าเขาดิ
เออ
อันนี้เขาก็สวยไงคนนี้สวย
ชอบเบลลี่ ว้าว เท่มาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบชอบ
เออเออเออกิมมิคคือผ้าเช็ดหน้า
โอ้โห จริง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า เฮ้ย
เท่จัง
เฮ้ย เท่มากเลยถ้ายิงอ่ะ
อืมท่าเท่มาก
เออนี่ก็เท่
ขนลุก
Photoshop
เฮ้ย
ดี
ว้
เบรกแดนไหม
มาแล้วร้องแล้วร้องแล้ว
าว ว้าว
โอ้
ว้าว
เท่หมดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ
โ
ดีมาก
้ยแรป
ห โอ้โห
โอ้โอ้โห
ผู้หญิงวงนี้แรปโหดเกิน
อะไรกัน
โอ้เท่อีก
มาแล้วโ
คนนี้มาทีไรแล้วคือ
แล้ว
ห
แบบให้เขาเหอะ
จริง โอ้โหโอ้โห
แบบหลบหน่อยก็ไม่จะเดินแล้วอ่ะ เต้นแรงมาก
โอ
โห
้ performance ดีมากอะ
ว้าวมาก ว้าวว้าวว้าว
performance ดีมาก
เลย ดี
เฮ้ย
มาก
อันเนี้ยที่เราเพิ่งพูดว่าเราอยากเห็นทุกคนเต้นด้วยกันน่ะ
ใช่ใช่ได้ดูแล้วได้เห็นแล้ว
ทุกคนเต้นด้วยกัน
ชอบอ่ะ
คนลุก บอกเลยว่าคนลุก
อุ้ยชอบมากชอบกว่าเมื่อกี้อีก มันมันจำง่ายทั้งเพลง
ชอบอ่ะ ชอบมาก
จำง่ายทั้งเพลงจำง่ายทั้งแบบดูท่าแล้วแบบท่าหน้าแบบน่าจะมีคนชอบแกะตามอ่ะ
อ่า เออ เออเออ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วตอนนี้คือแยกหน้าได้ชัดแล้วเพราะแบบพอมาเห็นอย่างนี้คือแบบ
เออเออเออจริง มันติดหูนะ
character ชัด
Wicked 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 เอออุ้ย
อืม
ยังอยู่ในนี้อยู่เลย
โคตรเดอะชู
ยังอยู่ในนี้อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วท่าเต้นดีมากเต้นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายจริง
ใช่ใช่เท่อะแบบ
ๆเออแชะแชะแชะ
ว้าว
ว้าวที่สุดตอนไหนรู้ไหม ตอนเปิดมาแป๊บหนึ่งแล้วที่ Wicked Wick Wick Wicked Wicked แล้วทุกคนก็เดินเต้นแบบเท่มาก
ที่เขาเดินแล้วก็เต้นเหรอ
รออ๋อ
อ่ะท้องแรกอันนั้นเท่
ว้าวเหมือนกัน
เออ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 
ที่สุดเลยอ่ะ
คอยดูคอยดูอีกอันนึงอ่ะ
เออเออเออ
เขาจะ น่าจะเต้นเหมือนกันแหละเนาะ
อืมอืม เท่มากชอบชอบชอบ
ว้าวนะว้าว เออแล้วก็ชอบเออมันจะมีฉากที่แบบเป็นเปลี่ยนเป็นห้องที่เป็นห้องที่มีแค่ห้าคนอ่ะ
อ่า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 
เอออันนั้นก็ดีนะ
ดีทุกคนเต้นแล้วแบบ
เออเอออันนั้นเหมือนเริ่มเข้ามา
เออ
แล้ว beat beat ก็ดี beat มันแบบตึกแตกแตก อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ beat ก็ดูฟังมันก็ดูใหม่ๆดูเป็นอะไรที่แบบแล้วเขาจะเน้นแรปเนาะ
ใช่
วงนี้แรปโหดกันทุกคนเลย
จริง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  จริง โหดจริงผู้หญิงก็เท่มากผู้หญิงเท่ทั้งสามคนเลย
โดยเฉพาะแอนนี่ใช่ไหมแอน
อันนี้
เบลลี่ดูชอบเออ
แอนนี่ อ่ะแต่เบลลี่คือแบบ
เต้นโหดเต้นโหดเต้นโหด
เต้นเก่งเหมือนเป็น main เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ส่วนแอนนี่ก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบแรปแรปต่อจากผู้ชายแล้วแบบกลืนมากตอนที่จังหวะแอนนี่มาแรปต่อกับ
เออ
พ่อหนุ่มใครคะมาใครชื่ออะไร
อูชาน
อูชานะคนสุดหล่อค่ะมาแรปต่อกันแล้วมันลื่นไหลมากฉันแบบเฮ้ยผู้หญิงแรปเหรอ แต่มันลื่นไหลมากมันลื่นกันมากมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่พี่แบบฟึบมาเอ้าผู้หญิงแรปต่อ
เออ จริงจริง
โหดมาก
แล้วชอบคมชอบโค choreograph มากมันครีเอทีฟมากเลยอะในหลายๆช่วงอะ
อืม ใช่
เจ๋งมากอันเนี้ย
บางทีแบบถ่ายเห็นตะกล้องด้วยอะเนาะ
เออเออเอออันเนี้ยเป็นเป็น performance เอ็ม วี performance แล้วกันที่แบบเออเท่มากตัดต่อดีมากอันนี้ชมด้วยเรื่องกล้องเรื่องอะไร
เออ เออ
ว้าว
ว้าวมาก
แล้วก็ เอียงอะนี่ต้องเอียงดูตาม
เออเออ <laughs> ใช่ แล้วท่ามันจำง่ายมากเลยนะคืออะไรเนี่ยแล้ว อย่างเงี้
เออ
เออเออ
ยอย่างเงี้ย
เออ
เท่มาก
เออเออ
แล้วที่ชอบคือเขาเล่นเสียงแบบ พังพังพัง
เออถูก
ชอบ
เกาหลีไงคนไทยก็ปิ้วปิ้วปิ้ว
เออ
อ่
เกาหลีก็
เออ
า
อ่า
ใช่ในซีรีส์เยอะแยะ
ท่อนที่ร้องว่า Wicked ที่ต่ำๆก็เท่เนาะ Wicked
เออเออ
Wicked Wicked อย่างเงี้ย
เออแล้วเสียง
เสียงเพราะเสียงหล่อ
แล้วเซอร์ไพรส์กับเสียง
ปูชาน
เอออุชานมาก
เออเออเออ
เท่มากเอ็ม
เท่มากเท่มาก
วีนี้แบบพอตั้งใจฟังดีๆคือแบบตอนแรก เอ็ม วี แรกยอมรับเลยว่าดูหน้าเขาเขาหล่อ เอ็ม วี นี้คือแบบพอฟังเสียงปุ๊บ เฮ้ยเสียงเท่ว่ะ
งั้นเราไปดู performance อันที่สองเลยไหม
ได้
เป็น
ได้
แบบเต้นในสตูดิโอชมที่แบบว่า พวก ศิลปินต่างๆชอบไป
อีก performance หนึ่ง ว้าว
สีขาวล้วนเลย
โอ้ ตาฟ้า
ตาฟ้า
หุยเท่มาก
เท่มากอ่ะ
หุย
ชอบท่าเนี้ย
จริงจริง
โอ้โหชุดแต่ละคน
โอ้โห
วิกเกต
Wicked เท่เท่มากเท่มาก
ที่อาชอบช็อตเนี่ย
จริงจริง
แบบแดนเซอร์อ่ะ
หุยนี่เท่มาก
เอออันนี้ใช่ไหมที่พิมชอบ
เท่มาก โอ้โหโอ้โห เด่นมากเลยทาซาน
โอ้โห เออดูดิ center ป่ะเนี่ย
โอ้
ฮะ ชอบเลย
ว้าว ดูดูดู choreograph เขา โอ้โหเนี่ยจำได้
มันสามารถ connect กันได้เลย
จริง จริงเท่มากแบบ
คนนี้ก็เท่นางดูน่ารักที่สุดแล้วเนาะ
แบบ
ดูแบบน่ารักที่สุดแล้ว
ไม่เท่
character ไม่ซ้ำกันเลย
จริง
โอ้โหคนนี้คือแบบเท่ทะลุอ่ะ
คนนี้ ชอบมากเบลลี่
เท่ทะลุหมวก
แล้วดูเขานั่งทำโอ้โห
โอ้โห
ความ choreography
โอ้ยชอบชุดจัง
โอ้โห มาแล้ว
แล้วตาคอนแทคสีฟ้าโอ้โห
นี่ส่งต่อ
อ่า
โอ้ดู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 โอ้โห
ที่บอกว่ามีกิมมิค
อ๋อ
เป็นผ้าผืนนี้
โอ
เฮ้ย้
ยเท่อะเท่เนาะ
ยิงปืนสวยมากเท่มากใช่
ท่าดีเนาะ
เออเออนี่ก็ดีมาก
โอ
โห
้
แล้วเมื่อกี้เปลี่ยนสีแบบ
จริง
อ่านี่เราได้เมนร้องละ
โอ้โห เนาะเขาให้ต้องร้อง
เออ character ชัดเนาะ character ชัดเลย
สวยอ่ะแบบ
ใช่
เสื้อขาวฉากฟ้าดูดิ ว้าว
โอ้ยรองเท้าสวย <laughs> ชอบ
เออเออเออสวยจริง
เออ นี่เขาจะจับคู่ยังไงก็ได้เนาะ
ใช
คนเนี้ยที่บอกว่ามันลื่นไหลอ่ะ
่
ใช่
แล้วส่งกันได้ดีมากอ่ะ
มาแล้วเนี่ย
เออมาแล้ว เออเออเออ
หน้าเล่นหน้าดีมากอ่ะ
เท้าไฟเท้าไฟ อืม
เล่นหน้าดีมาก
โอ้โห
โคตรเท่เลย
เฮ้ย อ่า ตาฝา
แต่ละคนเนาะ
ว้าว
character ไม่ไม่ซ้ำกันเลยอะ
จริง
จริง
พอได้เห็นยิ่งได้เห็นแบบ performance เดี่ยวๆอ่ะ เจ๋งมาก เท่มาก
โอ้ my god
<coughs> แล้วแบบ แล้วแบบท่าแต่ละท่ามันติดตาจริงๆนะ <coughs> มันแบบอะไรนะชอเอออย่างนี้
Take your shot
แล้วก็มาเป็นท่าเนี่ยแบบเออเจ็บเท่มาก
เผาเผาเผาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วที่แบบมันจะมีท่าอย่างเงี้ย
อืมอืมยิงปืนได้สวยมากแบบไหลอย่างเงี้ย
เออเออเออชอบ เออเออเออมันดีเขาดูทำดีเราดูทำเรื่องแปลก
จริง ฉากที่ประทับใจที่สุด คือ ที่เดินเต้น
ๆอ่า
ตอนแรกเลย
Wicked
Wicked แรก โอ้ยเท่มาก
ประทับใจที่สุด
wicked
ประทับใจมากแบบตั้งแต่แรกจนมาเห็น
ใช่ไหม
performance ยิ่งแบบ โอ้โห มันเท่มากเท่ขนาดนี้เลยอะเดินเต้นเท่มากอ่ะทุกคนชอบฉากไหนบ้าง
เออจริง
ชอบฉาก อืม นึกไม่ออกเดี๋ยวพูดอะไรกัน
<laughs> ของพี่มันจะมีมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นแอนนี่
อ่ะ
ที่แบบว่า ฮะ
อ่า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 ที่ไปอยู่ด้านข้างใช่ไหม
ฮะอันนั้นเอออันนี้คือชอบตอนนางแรปที่มีฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเออเท่แล้วก็ชอบอีกฉากแรกๆเลยที่ว่าเป็นทาซานคนเดียวแล้วแดนเซอร์ก็เป็นกลมๆอ่ะ
อ๋
อ๋อ
เอออันนั้นก็รู้สึกว้าวนะ
อ ใช่ว้าวว้าว
อันนั้นก็รู้สึกแบบเออว้าวอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเพราะอาจจะเคยมีคนทำแล้วแต่ว่ามันก็ดูเท่อะมันดูแบบทาซานเขาดูเด่นดูเป็น
เดดเดดเดด เออ เท่
center เลยในช่วงแรกๆแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ชอบก็คือฉากที่แบบหมวยสาวหมวยอินเตอร์ชื่ออะไรนะยง
อืม ยองยองซอยองโซแล้ว
ยงซอง
ยงซอแล้วกัน
เออ
ยงซอ
ที่แบบเป็นฉากที่เขาร้องอาจจะแบบไม่ได้ร้องจ๋าขนาดนั้นแต่คือดูร้องที่สุดในเพลงนี้แหละ เออ feel feel นะเออรู้ก็ชอบฉากนั้นก็ชอบอีกฉากหนึ่งอืม
อืม
อืม
รู้สึกว่าสวยรู้สึกว่าแบบ
อืมดูแบบ
เออ
คนนึงก็สวยคนนึงก็เก๋คนนึงก็เท่นะผู้หญิงอ่ะ
เท่เออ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 
อืมผู้ชายก็ไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว
เออไม่ซ้ำกันอยู่แล้วใช่เพราะ character เขาชัดมาก
อืม
ทั้งสองคนเลย
ส่วนนี้ชอบ part ที่เปิดที่เต้นเนี้ยทีละคนแบบพร้อมกันเนี้ย
อ๋อฉากแรกสุดเลย
ใช่ฉากแรกสุดเลยแต่มันแต่แต่แต่แม่ อะไรเงี้ย
เอ
อ่า
ชอบมากแล้วก็ชอบฉากที่โยนผ้าให้กัน
อ โยนผ้าแล้วรับ
โยนผ้าแล้วรับ
อันนั้นคือ
ต่อ
ต่อ
professional จริงๆนะ
แล้วตอบปุ๊บเบลลี่เท้าไฟอย่างนี้เลยเท้าไฟ
จริง
เออ
รัวมากผู้หญิงอะ
ใช่ถูก
โอ้ยแต่นางแค่เต้นเก่งมากเนาะ
เต้นเก่งมาก
แล้วหน้าเขาคือแบบ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่ <laughs> ผู้หญิงอะเบนเบลลี่กับผมติดหน้า
เออ
<laughs> ไม่ค่อยเห็นหน้า
แต่แบบเล่นหน้าเก่งมากคือพยายามที่จะมองแล้วเขาแบบ
อืม
ใช่
เออ
ประทับใจอะชอบอะ น่าติดตามเลยอะชอบเลยอะชอบมากเลยอะ
อืม
อยากฟังเพลงต่อไปแล้วว่าจะแบบ
จริง
คืออยากรู้ว่า เขาจะเล่นไป way ไหนบ้างคือ get ป่ะคือแบบเปิดมา way แรกก็คือรู้แล้วว่าแรปได้วงเนี้ยแรปเก่งแรปโหด
อืม
แล้วมาแนวเท่แค่อยากรู้ว่าจะสามารถ ไป way อื่นได้บ้างไหมอาทิเช่นแบบอาจจะเป็นแบบเพลงช้าไหม
อืม ร้องไปเลยใช่ไหม
จะได้ไหมเออหรือว่าจะแบบเพลง feel ดอกไม้ได้ไหมหรือว่า character วงจะเป็น character แบบที่มาแบบเท่ดุดันอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องไปดูเพิ่มเติมเพราะรู้สึกว่าอยากติดตามละวงเนี้ย
ว้าว
ใช่จริงๆจะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มว่าแบบ
ไม่รู้ว่ามีคนคิดเหมือนกันไหม เหมือนเอา To Anyone กับ Big Bang มา ผสมกันยังไงไม่รู้
รอโอ้เนาะพอพูดถึงความ
อ๋
ใช่
เท่
อ
เพราะว่า Teddy Oppa เขาทำเพลงให้ตั้งแต่ To Anyone Blackpink Big Bang อยู่แล้ว
อ่า
เขาก็มารวมแบบอืม ก็มีความแบบ
พอมาตัวนี้ปุ๊บ
ไบลี่ก็มีความ To Anyone เนาะ
เออรุ่นนี้ปุ๊บแค่รู้สึกว่าความเท่และกลิ่นอายมันเป็น
อืม
feel แบบ ทำให้เราสามารถแบบนึกถึง
อืม
เอออะไรอย่างงี้ มากกว่าว่าพอพูดถึงความเท่อะเนาะ
get feel ฮะ
อืม
อืม
บิ๊กแบงมันก็เท่อะแบบแรปเปอร์เท่ๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็แบบเออ
ใช่
เออเท่อะไรเงี้ย
ว้าว
แต่ character ไม่ไม่ได้ซ้ำกับรุ่นพี่เลย
ใช่ใช่
อืมรอติดตาม
เออไม่ได้ซ้ำ
ตอนต่อไป comeback ต่อไปใช่
ติดตามเลย ใช่
ว่าจะเป็น แนวไหนหรือมาแนวเดิมแต่ว้าวกว่าเดิม
ใช่
เชื่อนี่ วาย จี หรือ Teddy ไม่ทำให้ไม่ทำให้แบบ ไม่ว้าวหรอกอย่างดู
จริง ยิ่งลูกเล่นมีให้เล่นเยอะขนาดเนี้ย
ใช่
จริง
มีอะไรให้เล่นเยอะแยะ
รอเลยรอติดตามสุดๆรอ
อืม ใช่
เอ็ม วี ออกเพลงต่อไป
ใช่
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บ๊ายบาย
าย
Take a shot.
Photo shoot พาพาพา